まだ終われない夢が描く空の光、この手で掴もうと誓いを立てる Now we are 明日のために君は何を空に見たのだ。時代の輝き探してか。
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็เราขอแนะนำร้านนี้เลยร้านพ่อมด Clever Pay ร้านที่มีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน แถมยังเติมถูก เติมไว เติมสะดวกแสนง่าย เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงแค่ใช้เลข เอ ไอ ดี เท่านั้น และยังมีโปรโมชั่นให้เลือกอีกมากมาย หากมาจากช่องเราใส่ Code MOMO ได้รับส่วนลดเพิ่มขึ้นไปอีก แล้วยังไม่พอยังมีโปรโมชั่นจัดหนักเอาใจสายเติม เติมทุกเกมได้รับเหรียญ coin คูณสองตลอดทั้งเดือน และยังสามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไปได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมเปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay เท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momojangch Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับเกม Black Clover Mobile นะครับผมตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดต patch นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับผมพร้อมๆกับเซิร์ฟเวอร์ไทยเลยนะฮะตอนนี้ก็จะมีในส่วนของการอัปเดตซีซั่นที่สิบนะครับผมโดยตัวไทยเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว patch ของแม่มดนั่นเองนะครับแต่ว่าของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอัปเดตซีซั่นที่สิบนะครับผมตอนนี้ก็จะมีในส่วนของตัวละครต่างภาพเลยนะฮะก็จะมีในส่วนของตัวโนเอลชุดนักเรียนนะครับ Clover Academy กับตัวริวอาจารย์ Clover Academy นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของสกิลแล้วก็ระบบต่างๆที่เข้ามาในส่วนของการอัปเดตครั้งนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวอตต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวอีเวนต์ด้วยนะครับผมเริ่มจากการดูสกิลของตัวละครที่เข้ามาใหม่กันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครซีซั่นสิบนะครับผมของตัวโนเอล นักเรียนนะครับผมสกิลที่หนึ่งนะครับผมโจมตีเป้าหมายนะครับผมพร้อมปิดกั้น barrier นะครับและเพิ่ม เอช พี หนึ่งหน่วยให้กับคนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับผม สกิลที่สองนะฮะทำการลดความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมทั้งหมดสอง buff ให้กับสมาชิกในทีมนะครับผมและเมื่อรบสำเร็จนะครับผมจะมีในส่วนของการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับผมฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะตามจำนวนผลต่าง buff ที่ลบไปด้วยนะครับก็คือลบไปกี่ buff ก็เพิ่มตามนั้นเลยนะครับผมที่เอาที่เท่าที่แปลได้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฟื้นฟูตาม Max เอช พี เนาะเป็นระยะเวลาสอง turn นั่นเองนะครับผมหรือก็คือนำการลบ buff อ่าลบ debuff ในส่วนของความเสียหายต่อเนื่องนะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับทีมนั่นเองนะครับผมสอง turn นะครับ Ultimate Skill นะครับผมทำการฟื้นฟูพลังชีวิตแบบหมู่นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ตอนที่ Level Max นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการลบ debuff ทั้งหมดสองอย่างนะครับผมให้กับสมาชิกในทีมแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มต้านทานเสียหายนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือว่า Damage Less นั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลาสอง turn เนาะในส่วนนี้ ในส่วนของการโจมตีประสานนะครับผมจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องให้กับผู้ประสาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสอง turn นะฮะพร้อมเพิ่มเอฟเฟกต์ในส่วนของการปิดกั้น debuff อีกสอง turn ด้วยนะครับเรียกว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวโนเอลนะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัว Passive แอล อาร์ นะครับผมในส่วนของตัว Passive แอล อาร์ ของโนเอลเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะฮะจะทำให้อีกฝ่ายนะครับผมโดนสถานะปลดอาวุธทั้งหมดเลยนะฮะก็คือลดความเสียหายไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ก็คือเขาจะตีเราเบาลงทุกตัวเลยนั่นเองนะครับตอนเริ่มสู้ skill สองดาวนะครับเมื่อตัวน้องโนเอลโดนความเสียหายต่อเนื่องนะครับผมหรือว่าโดน effect DoT นะฮะพวกเผาไหม้นะฮะเลือดไหลพิษอะไรต่างๆนานานะครับผมตัวน้องโนเอลจะทำการเร่ง ความคล่องตัวให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือก็คือจะพยายามลัด turn ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองทุกๆครั้งที่โดนความเสียหายต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะฮะ skill ห้าดาวนะครับเมื่อเริ่ม turn ของตัวโนเอลนะฮะจะมีในส่วนของการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับสมาชิกทั้งทีมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นั่นเองนะฮะก็คือ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ทุก turn นั่นเองตอนห้าดาวนะครับผม ต่อไป effect การ์ดนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดนะฮะจะมอบเอฟเฟกต์สองเพิ่มเข้ามานะฮะก็จะเป็นในส่วนของการลบล้างสถานะผิดปกติให้กับสมาชิกในคน ที่กำหนดหนึ่งคนนะฮะก็คือสามารถล้าง stun อะไรต่างๆได้ที่เป็น ซี ซี นะครับผมพวกสถานะผิดปกติให้กับสมาชิกหนึ่งคนที่อยู่ในทีมนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น passive กีมัวนะฮะเมื่อเริ่มต้นการต่อสู้นะฮะทำการเพิ่ม Max เอช พี ให้กับตัว class Attacker นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนห้าดาวนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัว skill โนเอลทั้งหมดนะครับผมต่อไปก็จะเป็นของริวกันบ้าง ในส่วนของตัวริวนะครับผมเรียกได้ว่า skill ก็ไม่แพ้กับโนเอลเลยนะครับผมเริ่มจากการโจมตีปกตินะครับผมตัวริวนะครับผมจะทำการโจมตีเป้าหมายและทำการเพิ่มความคล่องตัวให้กับคลาสป้องกันหรือว่า class defender นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่สองนะฮะทำการลดความเสียหายให้กับสมาชิกในทีมนะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผม ต่อไป Ultimate Skill นะครับผมทำการเพิ่มความคล่องตัว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือดึง turn แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับสมาชิกหนึ่งคนในทีมนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็น skill ที่มาเป็น gen แรกเลยก็ได้นะครับผมที่สามารถดึง turn ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้มาเล่นต่อ turn ตัวเองนะครับผมเลิกจบ turn เนาะ โอเคต่อไปท่าประสานนะครับท่าประสานก็จะเป็นการเพิ่มความคล่องตัวให้กับคู่ประสาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็น effect การ์ดกันบ้างนะครับหรือว่า effect แอล อาร์ กันก่อนนะ effect แอล อาร์ นะครับผมเมื่อเริ่ม มานะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับเมื่อเราเล่นทีมสีแดงทั้งหมดจะทำการเพิ่มแต้ม speed นะครับผมห้าแต้มให้กับริวนะครับผม ต่อไป skill สองดาวนะครับผมเมื่อเริ่ม turn นะฮะริวจะได้รับ เอส พี หนึ่งแต้มนะครับผม ต่อไปห้าดาวนะครับผมเมื่อเริ่มเมื่อเริ่มถูกโจมตีด้วย class attacker หรือก็คือเมื่อ class attacker ฝ่ายตรงข้ามโจมตีใส่ริวนะฮะจะทำการเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนห้าดาวนั่นเองนะครับผม ต่อไป effect การ์ดนะครับผมก็จะพ่วงกับ skill ที่สองนะครับผมทำการเพิ่มความเร็วให้กับสมาชิกในทีมนะที่เลเวลหนึ่งหรือก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ของการ์ดนะครับผมเมื่อถูกโจมตีโดย class attacker นะจะมีโอกาสขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงอ่าขั้นต่ำอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำการเพิ่มแต้ม เอส พี สองแต้มนะครับผม ในส่วนนี้โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับริวนะครับผม โดยการอัปเดตอันแรกนะครับผมก็จะเป็นนำหอคอยแห่งเกียรติยศหรือหอคอย สิบห้า ชั้นเข้ามาให้เล่นนั่นเองนะครับผมก็เข้าวันที่ สิบสี่ นี้เลยนะฮะส่วนของรางวัลก็เดิมๆเลยฮะแจกเป็นในส่วนของเมล็ดพรสวรรค์ต่างๆนานาแล้วก็เงินนิดๆหน่อยๆนะครับผมในส่วนนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวการนำ raid บอสแพ็กกีน่ากลับมานะครับโดยการเพิ่มระบบโยน buff ให้กับบอสเหมือนตัวอ่าแพ็ก อ่าตัวโกเลมแดงนะครับผมตัวที่แล้วนะฮะก็คือจะมี buff challenge เหมือนกันเลยการการ buff เพิ่มพลังให้กับบอสนะฮะแล้วก็เพื่อได้รับเหรียญเพิ่มนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวของรางวัลใหม่ที่จะแจกใน Achievement นะฮะจะเป็นในส่วนของตัวรูปโปรไฟล์แบบเคลื่อนไหวอันใหม่นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดผมได้มาแล้วผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับนี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้เลยในส่วนของตัวแพ็กกีน่าส่วนของในร้านค้าก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว challenge ให้นะฮะในการโยน buff ให้กับบอสนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมทอยลูกเต๋านะครับซึ่งรางวัลนะครับผมรอบนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะก็จะมีเงิน หนึ่งแสนนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวตั๋ว เอส เอส อาร์ กาชาหนึ่งใบนะฮะแล้วก็กล่อง stamina นะครับผมแล้วก็หนึ่งกล่องหิน วิเศษนะขั้นสูงนะฮะแล้วก็ ห้าหินเปลี่ยน status เอส เอส อาร์ นะฮะแล้วก็จะมีหินทองนั่นเองนะครับซึ่งตัวสิ่งพวกนี้นะคะจะมีโอกาส drop ในช่องอะไรเอ่ยนั่นเองนะครับผมอย่างที่เรารู้กันแล้วพอเราฟาร์มนอกรอบแล้วเราก็จะได้ในส่วนของตัว พลังงานรัวๆเรียกว่าเป็นอีเวนต์ฟาร์มพลังงานก็ว่าได้นะครับผมในส่วนนี้เนาะ ต่อไปก็จะมีในส่วนของการนำระบบ Random Arena เข้ามานะครับเป็นระบบ beta นะเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมมันจะมีในส่วนของการให้เราจัดทีมทั้งหมดสี่ทีมนะครับในส่วนของสี่ทีมเนี่ยเราจะต้องทำการใส่จอมเวททั้งหมดทีมละสองตัวนะครับซึ่งพอเรากดสู้คู่ต่อสู้ปั๊บทั้งคู่ต่อสู้กับเรานะฮะจะทำการสุ่มจอมเวทนะครับผม ช่องละสองตัวมาทำการผสมเป็นหนึ่งทีมเพื่อทำการต่อสู้กันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการสุ่มได้ตัวของยามิริวนะครับผมแล้วก็มาสุ่มได้ในส่วนของตัวฟาน่าแล้วก็ตัวไรอานี่ก็คือเขาก็จะได้ทีมนี้ออกมาสู้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเรานะฮะถ้าเกิดเราสุ่มได้เป็นยูโน่กอชนะครับผมแล้วก็เป็นมิโมซากับของชามี่นะฮะเราก็จะได้ทีมนี้ออกมาสู้นั่นเองแล้วก็สู้กันนะครับผมก็จะเป็นในช่วงของ beta นะฮะส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกพลังงานแล้วก็ชุด maid วาเนซ่านั่นเองนะครับยังไม่มีในส่วนของด้านเพชรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ายังเป็น beta อยู่นั่นเองนะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของการอัปเดตทั้งหมดแล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มการทำอาหารโดยการผสมวัตถุดิบการทำอาหารได้นะครับเป็นการทำอาหารขั้นสูงนะฮะก็คือทำการผสมวัตถุดิบสีเขียวกับสีเงินแล้วก็รวมกันกลายเป็นระดับสูงสีทองได้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นกรอบโปรไฟล์ที่ผมเพิ่งพูดถึงที่เพิ่มใน Achievement ในส่วนของตัว Raid Boss อ่าแพ็คคีน่านั่นเองนะฮะเป็นแบบโปรไฟล์เคลื่อนไหวได้นะครับผม โอเคนะฮะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของการอัปเดตในวันนี้ของ Server เจ พี นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะฮะไปเจอกันใหม่ครับผมโอยาซึมิบ๊ายบาย
遥か未来へ今。
駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。